สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรถ Yaris มือ 2 เข้าใหม่ครับ เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ ล่าสุดโฉมหน้าปัจจุบันเลยนะครับ ก็ถือว่าหน้าตาหล่อน่าใช้มากๆ แล้วก็ราคาดีด้วยนะวันนี้นะครับ 449,000 บาทมาในรุ่น 1.2 สปอร์ต และเลขไมล์การใช้งานบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้น ใครหารถแบบไมล์น้อยๆเนี่ยจัดได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายสคบก่อนนะครับ รถปี 23 จดปี 2024 นะครับ ไมล์ตอนนี้ประมาณ 17,000นะครับผมรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ตัวรถสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ ใครชอบ Yaris ที่มันเป็นหน้าใหม่เนี่ยผมจอดเปรียบเทียบไปดูนะ อันนี้คือหน้าที่เป็นก่อนจะเป็นตัวหน้านี้นะ อันนี้เป็นหน้า minor change นะครับ ถูกปรับใหม่มาเป็นตัวหน้านี้แล้วนะครับ คันนี้ก็ราคาดีน่าใช้เนาะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคันนี้การใครที่กำลังติดตามอยู่ฝากรบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันถัดไปนะครับ ก่อนจะดูรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวบอกราคาคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ 469,000 นะครับ เป็นตัว 1.2 พรีเมียมปี 22 ไมล์35,000นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อคันนี้ก็ได้ หรือจะติดต่อคันนี้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าเลยนะ ชอบแบบไหนขอให้บอกนะครับ อันนู้นก็เป็นรุ่นท็อปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับอ่ะมาดูกันได้อะไรไปบ้างครับ อย่างอันดับแรกครับ หน้าตาถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตัวไฟหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ใสสวยมากๆนะครับ ค่อนข้างหล่อเข้มเลยคุณผู้ชมนะครับ และยังไม่พอนะคุณผู้ชมครับ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กครับ แม็กถูกปรับใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กลักษณะแบบนี้เลยนี่ฮะ เป็นล้อแม็กขอบ 15 ยางลายใหม่ ล้อลายใหม่นะครับ เป็นลายใบพัดนะครับผม ยางนะครับดันลอปครบๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกถูกปรับเซตใหม่เรียบร้อย แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยจะอยู่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่มุมด้านข้างแบบนี้ซ้ายขวานะถ้าเป็นรุ่นท็อปกว่านี้ขึ้นมาหน่อยเนี่ยไฟเขาอยู่ตรงกระจกหูข้างนะครับ ก็จำแนกได้ง่ายมากระหว่างที่อยู่ในบนถนนแบบนี้นะเรามองเข้ามาเนี่ยรู้เลยว่าข้างไหนตัวท็อปตัว low นะครับเดี๋ยวผมขยับรถขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก็ดูหน้าห้องเครื่อง คลิปนี้ให้ดูแบบ real ๆนะครับ แบบ real ๆเลยนะครับนี่ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ดูด้านในก่อนว่าคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัวจอ Android เข้ามาใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวจอ RAM 2 ROM 32 นะครับ ก็สามารถดู YouTube นะครับ Navi นะครับ Apple CarPlay Android Auto ทุกอย่างได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ จอเนี่ยขนาดประมาณ 9 นิ้วนะครับหรือเกือบ 10 นิ้วนะครับ ก็ต่อเชื่อมต่อเน็ตแล้วก็ใช้งานปกติได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายตอบโจทย์มากๆคุณผู้ชมนะครับ นอกในซ้ายขวาเนี่ยออปชันถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบแอร์นะครับ ใช้งานง่ายนะ เป็นแบบ manual นะอันนี้ผมเข้ามาให้ดูออปชันกันก่อนเลย เพราะว่าเผื่อพี่ๆบางคนเนี่ยดูไม่จบนะ ก็เลยให้ดูตัว ภายในก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของโครงสร้างกันนะครับไมล์ 17,000 โลเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multi นะครับเกียร์ออโต้ นะครับกล้องถอยมีให้ติดมาเรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำมีมาภายในสวยไม่ช้ำเบาะผ้าลายกราฟิกนะครับหลังคานะครับเป็นสีดำแล้วเรียบร้อยนะครับบังแดดมีมาครบ ฟืนไฟติดครบทุกจุดแบบนี้เลย นะครับสวยครบมากน่าใช้แบบนี้นะครับกระจกใช้งานได้ปกติครบถ้วนนะครับเป็นกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าแล้วคุณผู้ชมนี่นะครับหน้าหลังนะครับซ้ายขวานะครับใช้งานได้ครบแล้วก็ฝั่งซ้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับแต่ยังไม่สามารถพับแบบไฟฟ้าได้อันนี้ผมให้ดูแบบชัดเจน นะครับใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าคันนี้ออปชั่นมันมีอะไรบ้างคลิปนี้ละเอียดครับนะเรียวๆนะครับดูแบบสดๆเรียวๆเลยแบบนี้นะครับอ่ะมาดูที่เรื่องของตัวโครงสร้างกันบ้าง นะครับ มุมเสาบีนะครับสติกเกอร์มอกนะครับแรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมด นะครับภายในนะครับคลิปนะครับสปอตเม็ดอาร์ค สวยงามชัดเจนครับ รูกลมคมชัดลึกแบบนี้เลย นะฮะ ยังไม่พอนะคุณผู้ชมครับยังมีในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่อง นะครับหน้าห้องเครื่องแล้วก็เดี๋ยวฝาหลังผมเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยเร็วๆนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ อ่ะฝาท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับโครงสร้างครับ น็อตเดิมหมดนะครับเรารับประกันนะครับหากซื้อไปตรวจเจอว่ารถไม่เดิมเคยมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้ตรงนี้เราซื้อคืนทันที 100% นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ2จุดนะครับด้านท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดีนะมีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์ครบเลยในตัวเดียวในคันเดียวนะครับกับราคา 449,000 ไมล์ 17,000 ผมบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆและชุดแต่ง part ของเขาเห็นไหมคุณผู้ชมครับมันจะเป็น Kevlar คาร์บอนทั้งหมด เห็นไหมชัดเจนครับถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับส่วนด้านในครับ นี่เบาะหลังนะครับสภาพเยี่ยมครับ รับประกันครับไมล์ 17,000 สภาพคือไม่แตกต่างจากตัวป้ายแดงแน่นอนไม่มีเกิดอุบัติเหตุทั้งเบาและหนักครับรับประกันได้นะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานสีบางๆทั้งคันนะครับรับประกันได้นะครับเสาอากาศนะครับเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้ด้วย นะฮะเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับก็ถือว่าเท่เลยนะครับกับตัวใหม่แบบนี้เนาะแล้วก็ด้านในครับ ตัวแผ่นเพจครับรถปี 23 เดิมแท้นะคันนี้ปี 23 จดปี 2024 ครับ สภาพกริบเลยนะน่าใช้ครับมาดูห้องเครื่องกันสักหน่อย นะครับส่วนล้อแม็กรับประกันครับผมตรวจสอบเช็คเรียบร้อยทั้ง4วงไม่มีริ้วรอยเบียดแต่อย่างใดรายละเอียดสวยครบถ้วนครับ นะครับแล้วก็นี่เลย นะครับตัวหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆแก้มข้างเดิมๆนะเดิมคืออะไรนะครับเดิมคือไม่มีขันไม่มีไขถ้ารถเคยมีการขันมีไขมีรอยรูปมีรอยสีหลุดมีรอยประแจโดนไขเนี่ยนะเขาไขเพื่อจะถอดชิ้นเนี่ยไปเคลมหรือว่าเปลี่ยนชิ้นใหม่เพื่อทำสีนะครับอันนี้เดิมคือรถไม่มีการโดนชนแน่นอนนะครับด้านนงด้านในซ้ายขวาเนี่ยที่เดิมหมดเลย นะครับ ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมเดิมครับ ด้านในเดิมหมด นะครับเดิมหมดเดิมหมดทุกจุดนะครับรับประกันได้นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับขนาด 1,200 ซีซีหรือว่า 1.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับเป็น VVTi นะก็ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็อัตราก็ถือว่าเร่งดี นะครับกับเกียร์ CVT แบบนี้ นะครับก็ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณสัก23 โลลิตรโดยประมาณ นะครับก็ถือว่าประหยัดกำลังดีนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะประหยัดกว่านี้ก็แนะนำเป็นแบบ eHEV หรือว่าเป็นพวกระบบไฮบริดก็ได้นะครับก็จะประหยัดยิ่งขึ้นนะครับกับ Yaris โฉมใหม่ที่เพิ่งออกตัวมาก็ประหยัดมากด้วยนะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 091-027-2415 นะครับกับตัว New Yaris AT New Yaris ตัวโฉมใหม่ 5 ประตูแฮชแบ็กแบบนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ